สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ผมจะพามาดูเจ้า Minelab X-Terra ครับ ที่แตกต่างนะครับ 45 เจ้า Minelab X-Terra เนี่ยนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเจ้ารุ่น X-Terra Minelab เขาทำมานะครับ เป็นรุ่น Standard ปัจจุบันนะครับเจ้า X-Terra เนี่ยขยับมาเป็นเจ้า X-Terra Pro นะครับ ซึ่งราคาผมว่าไม่แรงหมื่นกว่าบาท 18,900 นะครับ ถ้าสนนราคานี้นะครับ เครื่องที่อยู่ในหมื่นกว่าบาทแบบนี้นะครับ แล้วสามารถกันน้ำได้แล้วนิ่งลงในทุกหน้างานในระดับความลึกผมถือว่าใช้ได้เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเจ้า X-Terra ทำได้ดี จะไปเทียบกับไอ้รุ่นใหญ่ๆ อย่างเจ้า Equinox เนี่ยโหมดเหมือนกันเป๊ะเลย ผมบอกเลยโหมดเหมือนกันเป๊ะ ลูกเล่นเหมือนกันเป๊ะนะครับ แต่ CC มันยังไม่ได้ เพราะมันไม่มีระบบ Multi IQ คลื่นความถี่มันแต่ละโหมดจะแตกต่างกัน ก็มีคอนเทนต์ในการ shift นะครับ การสวิตช์คลื่นความถี่เนี่ยก็ใช้ระบบ Pro Switch นะครับ ซึ่งเปลี่ยนคลื่นในความรวดเร็ว แต่ไม่มี Multi ก็คือหลายคลื่นความถี่ ดังนั้นเนี่ยหากเราจะไปเทียบ Equinox นะครับผมว่าถ้าเรื่อง option เนี่ยเทียบกันได้เลยนะครับ แต่เรื่องความลึกผมฟันธงตรงนี้เลยนะครับ แล้วลองมาแล้วนะครับ ความลึกเจ้า Equinox ดีกว่านะครับ แต่ราคามันก็แพงกว่านะครับ โอเคนะครับ ฟังก์ชันมันเหมือนเจ้า Equinox 700 เหมือนเจ้า Equinox 900 นะครับ เพราะมีทั้งระบบสั่น มีทั้งระบบไฟฉาย ค่าตัวเลขมันมาถึง 99 นะครับ ซึ่งทำได้ดีมากนะครับ แบบนี้ผมชื่นชมนะทำมาในราคาที่ไม่แพงนะครับ แต่โหมดเหมือนตัวแรงๆเนี่ยนะครับ ผมว่าตัดสินใจง่ายนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้าง มาดูกันว่าความลึกประมาณไหนบ้าง มาดูกันว่าฟังก์ชันมันนะครับจะเหมือน Equinox ขนาดไหน ผมบอกเลยเหมือนกับเป๊ะ เหมือนกับเป๊ะเลยนะฮะมาดูกันครับเรามาเปิดกล่องพร้อมๆกันนะครับ เจ้ามา X-Terra ชวบนะครับ โอเคนะครับ คู่มือซื้อจากร้านจะมีใบรับประกันแล้วก็รับประกันในระบบด้วยนะครับ หัวมันที่เป็นท่อนก้านนะครับ ซึ่งมันเป็นท่อนตรงนะครับ แล้วก็ที่พักแขนนะครับ ซึ่งเขาจะให้น็อตมา ที่พักแขนขยับไม่ได้นะ แต่มีเคล็ดลับครับทำให้ที่พักแขนเนี่ยได้เข้ากับสรีระของแขนเรานะครับ แล้วก็จานครับ 12 นิ้ว นะครับ แล้วก็ที่ชาร์จ นะครับ Xterra มาให้แค่นี้ไม่มีหูฟังนะครับ ตอนนี้เราประกอบเจ้า Minelab X-Terra เรียบร้อยแล้วครับ ลองดูก่อนนะครับ จานเนี่ยจะคล้ายกับ เจ้า Vanquish 540 นะครับ ขนาด 12 นิ้ว แต่เป็นจาน V12X ก้านนี้จะเป็นก้านตรง นะครับ ที่พักแขนตรงนี้ขยับไม่ได้ นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เวลา เราแขนเข้าแล้วมัน โอเคมันตึงไปเราขยับตรงหัวครับ โอเคครับ ส่วนก้านยืดเนี่ยผมว่าโอเคนะ สิ่งที่แตกต่างจาก Nox 600 กับ 900 ก็คือก้านมันยังเป็นอลูมิเนียมโอเค ซึ่งมีน้ำหนักเบาอยู่แต่ไม่เท่าคาร์บอน Nox 900 เนี่ยมันเป็นคาร์บอนน้ำหนักมันเบามัน full carbon นะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติก โอเคครับ เมื่อยืดมาเป็นแบบนี้ครับ ผมถือว่า10,000 กว่าบาทเนี่ย ได้อย่างเงี้ยกันน้ำ5 เมตรเนี่ยผมถือว่าคุ้มมาก หูฟังเนี่ย นะครับมันเป็นหูฟังแจ็คเล็ก 3.5 มิลลิเมตรถ้าไม่ลงน้ำเนี่ยเราใช้หูฟังอะไรก็ได้แจ็คเล็ก นะครับมันใช้ได้ นะฮะมันใช้ได้ถ้าอยากลงน้ำเนี่ยนะครับก็มีหูฟังกันน้ำ นะครับตอนนี้ราคาไม่แพงนะคนไทยทำเองได้ละก็จะมีคุณภัคภูมิคุณภาคสายราชาของลาวนะฮะเขาทำขายอยู่ติดต่อเขาได้เลยนะครับ ลักษณะทางกายภาพเนี่ย ผมถือว่าโอเคนะครับ ถ้าไม่มีไอ้เขียวๆเนี่ยผมนึกว่าเป็น Equinox นะฮะมันมีเขียวๆนะครับ body มันเหมือน Equinox 900 ยังไงอย่างนั้นความหนามัน เหมือน Equinox 900 ยังไงอย่างนั้น ต่างแค่สี นะครับที่พักแขนไม่เหมือน Equinox 900 นะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูความลึกแบบไม่เป็นทางการกันนะครับลองขำๆก่อนนะครับไปดูครับเดี๋ยวผมจะ test นะครับด้วยกล้อง2ตัว นะครับจานอยู่ตรงนี้ มาดูครับเซตง่ายจบในคลิปเดียวนะครับอพาร์เรียมทอง นะครับ เริ่มจาก30ชัด35โอเค40โอเค45ให้ไหมแล้วแต่นะ50ไม่ถึงแน่ มีคูคิก คุกคีครับคุกคี45 40ชัดแน่ เหรียญทองนะครับเหรียญ10นะครับผมจะ test แบบ standard แบบนี้แหละ นะครับไม่ต้องพิสดารมากเพราะคุณผู้ชมจะรู้อยู่แล้วว่าขนาดของแต่ละขนาดเนี่ยมันมีความลึกยังไง30เซนอยู่นี่35เซนอยู่นี่40เซนอยู่นี่ คุกคิกไป นะครับแต่ก็ติดนะ จะติดแบบคุกคิกนะฮะ35นี่โอเค เหรียญ5 30เซน25เซน30เซน35เซน ดูกันเอาเอง นะครับ แหวนเงิน1 บาท30เซน ผ่าน35คุกคิก40โอเค นะครับดูเอาเองฟดด้วง25โอเค30 20ดูกันเอาเอง นะครับ แหวนทอง2 สลึง25 30โอเค35คุกคิก40โอเค นะครับ test ความลึกง่ายๆทุกครั้งที่ใช้ความลึกผมจะ ตัดเหล็กออกทุกครั้ง นะครับไม่เปิดหมดนะครับทำไมเป็นแบบนี้ ทุกครั้งที่ผม test ความลึกนะครับผมจะตัดเหล็กทุกครั้ง ถามว่าตัดเหล็กทำไมนะครับตัดเหล็กให้รู้ไปเลยนะครับว่าเมื่อเราตั้งตัดขยะไปแล้วความลึกจริงๆมันจะเหลือเท่าไหร่ นะฮะเพราะเครื่องบางรุ่นนะครับลองดูได้ครับ ถ้าเปิดจับทุกอย่างเนี่ยมันจะลึก แต่ยิ่งตัดขยะออกตัดขยะออก มันจะตื้นตื้นตื้นครับ อย่างนี้ผมเรียกว่าเครื่องไม่ลึกนะครับ เครื่องลึกต้องตัดขยะก่อน แล้วความลึกยังอยู่ อย่างนี้ผมเรียกว่าเครื่องลึกครับ ถือว่า Xterra โอเค สอบผ่านนะครับ มาดูฟังก์ชันมัน ฟังก์ชันมันเนี่ยสำหรับเครื่องตรวจจับโลหะนะครับ ถ้าเป็นค่ายเดียวกันเนี่ยนะครับ หมายถึงอะไรฮะ หมายถึงคุณเปิดรถเข้าไป มีฟังก์ชันอะไรบ้างในรถ มีควบคุมพวงมาลัยไหม มีระบบห้ามเลี้ยวไหม มีระบบไฟเบรกไหม แอร์เป็นยังไง เครื่องเสียงเป็นยังไง อันนี้คือ option มันนะฮะ เดี๋ยวผมใช้ดู เพราะมันคล้ายกับเจ้ารุ่นใหญ่อย่าง Equinox 700 และ 900 เสียเหลือเกินครับ อย่างแรกที่เขามาคือเปิดไฟกระสั่น นะครับ เปิดไฟหน้าจอก่อนนะครับ กดหนึ่งที เห็นไหมฮะไฟติดแล้ว ไฟหลังครับกดค้างไว้ เห็นไหมครับ ไฟหลังติดแล้ว เหมือนว่าจะช่วยอะไรไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเดินที่มันมืดช่วยได้มากนะครับไอ้ไฟเล็ก ๆ แบบนี้ นะครับ จะเห็นตรงจานพอดีเลย โอเค อันนี้คือภายนอกแล้วนะครับ ด้านหลังเหมือนนอกหมดนะครับ มีต่อ Wi-Fi ด้วยนะครับ ต่อหูฟัง Wi-Fi ได้ครับ เจ้าตัวนี้กับเจ้าหูฟังของ Minelab ได้ที่เป็นหูฟังไร้สายนะครับ มาดูครับ มาดูฟังก์ชันข้างในกันนะครับมาดูหน้าจอกันว่ามันคล้ายกันขนาดไหน และสิ่งที่แตกต่างกันมันแตกต่างกันอย่างไร มาดูกันครับ หน้าตาเจ้า X-Terra Pro นะจะเห็นปุ่มกดต่างๆนะครับบวกลบ โหมด นะครับ เมนู นะครับ on ก็คือจับทั้งหมด แบบนี้ pinpoint โอเค เปลี่ยนคลื่นความถี่ นะครับ แล้วก็ถูกผิด นะครับ ใช้กับการตัดขยะแล้วก็โหมดต่างๆหน้าจอที่ท่านเห็นเนี่ยถึงได้แตกต่าง ถ้าโหมดเนี่ยไม่แตกต่าง ความลึกไม่แตกต่าง ค่าโลหะนะครับ มันถึง 99 ลบ 16 ถึง 99 นะครับ บอกขึ้นความถี่ นะครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือตรงค่าการตัดขยะ เห็นไหมครับ นอกจะเป็นโค้งๆโค้งๆมันทำให้ ซอยช่องได้เยอะกว่า เมื่อมันมาตรงเนี่ย นะครับ แต่ละค่าของมัน 1 เม็ดเนี่ย 1 เม็ดเนี้ย นะครับ มันค่าเท่ากับ 4 หมายความว่า ท่านตัดไป 1 อัน มันหายไป 4 ค่า หมายความว่าท่านตัดไป เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เอาเป็นว่าเม็ดหนึ่งเนี่ยมันเท่ากับ 4 ค่า มาดูโหมดก่อนนะครับ มีโหมดอะไรบ้าง เห็นไหมครับโหมดสวน โหมดไร่ นะครับ จะมีทั้งหมด1 2นะครับ ท่านตั้งค่าได้ นะครับโหมดทะเล นะครับมี1มี2ตั้งยังไงจะอยู่อย่างนั้น นะครับ โอเค นะครับ มาอยู่โหมดนี้ปุ๊บนะครับ เรา ดู เมนู มันข้างล่างเห็นไหมครับเหมือนกับหนอกเป๊ะเลย นะเหมือนกับหนอกเป๊ะเลยอันนี้ตัดสัญญาณรบกวนทางกระแสไฟฟ้า ถึงอันนี้ปุ๊บกด โอเค นะครับอันที่2นะครับกา balance เนี่ยนะครับเราต้องปั๊มจาน นะครับให้ตัวเลขมันนิ่ง นะครับเห็นสัญลักษณ์ไหมครับ ให้ตัวเลขมันนิ่งนะครับ3เนี่ยคือเสียง เบาเสียงค่อย นะครับอันนี้คือเสียง นะครับ เห็นได้มี3โหมดเห็นไหมครับ ต่อไป อันนี้คือเสียงฮัม ใน Equinox เนี่ยเขามีอยู่ Xterra ก็เอามาด้วย เสียงฮัมมันดียังไงเสียงฮัมมันดีก็คือถ้าเจอของเล็กๆเนี่ย มันจะมีการกระเพื่อม นะครับ เตือนเราได้ดี นะครับเสียงฮัมไปแล้ว โทนเสียงนะครับมี1เสียง มี2มี5แล้วก็มี all นะครับ มีระบบเสียงที่รวมแล้วก็มี BP นะครับจะเป็นเหมือนเสียงพิสนั่นเองนะครับจะเป็นปิ้วเป้าปิ้วเป้ายิ่งใกล้ยิ่งแหลมยิ่งไกลยิ่งโทนต่ำ นะครับอันนี้ นะครับ ผมดูหน่อยสิ เสียง โอเคโหมดนี้มีเหมือนกัน นะครับ โหมดทะเลเสียง โอเคมีเหมือนกัน นะครับ โอเค กลับไปโหมดเดิมก่อน นะครับ เราเลือกที่5โทน ไปอีกถูกผิดเนี่ยมันคือการตัดขยะนะครับลบ16ตามสูตรคือลบ16หากถูกไปทีนึงเนี่ย นะมันจะหายไป เนี่ยเห็นไหมครับลบ12ลบ8ลบ4เห็นไหมครับ0หมายความว่าช่องหนึ่งเม็ดหนึ่งเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ4นะครับตัดทีก็หายไป4ค่าตัดทีก็หายไป4ค่าตัดทีก็หายไป4ค่า นะครับต่อไป นะครับอันนี้คือการแกว่งเร็วแกว่งช้า นะครับ แกว่งเร็วแกว่งช้า ถ้าผมจะแนะนำให้ตั้งเลข2ไว้ก่อน นะครับ มันคือแกว่งกลางๆมาดู คลื่นความถี่ ความแตกต่างแต่ละโหมดเนี่ยแตกต่างกันนะครับ มาดูนี้ครับ โหมดธรรมดาเนี่ยจะมี 5 นะครับ โหมดไร่ 5 10 15 เหมือนกัน แต่พอโหมดทะเล นะครับ มันใช้ที่ 8 กิโลเฮิรตซ์ นะครับ เปลี่ยนคลื่นความถี่ไม่ได้ลอง2ดู เปลี่ยนคลื่นความถี่ไม่ได้นะครับคลื่นความถี่อยู่ที่ 8 กิโลเฮิรตซ์นะครับเพื่อลดการกวนของแร่ทะเล นะครับ นี่ pinpoint โอเค นะครับ นี่ครับวิธีใช้วิธีตั้งค่านะครับง่ายๆโหมดมันเนี่ยคล้ายๆ Equinox เลยครับ
นี่ก็เป็นรีวิวแบบกระชับกระชับทุกมิติของเจ้า Minelab X-Terra นะครับ สำหรับผมแล้วนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ ตัวนี้หลักหมื่นกว่าบาทนะครับ แล้วดูรูปทรงมัน ออกเขียวๆทหารนะผมว่าเท่มาก นะผมว่าเท่มากนะครับกันน้ำ5 เมตรนะครับ ถือว่าโอเคครับนะครับ การเกินโหดได้ขนาดนี้ถือว่าโอเค มันทำให้พกพาง่ายด้วย นะครับ คุณผู้ชมท่านไหนนะครับ อยากดูรีวิวเครื่องตรวจจับโลหะรุ่นใหม่ๆ รุ่นไหนก็สามารถต่อมาได้เลยนะครับ ทางกระทู้นะหรือสงสัยตรงไหนเนี่ยให้โทรมาถามได้นะครับ ที่เบอร์ด้านล่าง หรือจะสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถสั่งได้ สินค้ามีพร้อมส่งทุกรุ่น ประกันในไทยทุกรุ่น ก่อนจะจบมีแถมหน่อยดีกว่า ยังไม่ได้ลองของใหญ่ความลึกลองของใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูเลยดีกว่านะครับ จะได้หายคาใจไปเลย อันนี้ก็เพาะนะครับ อันนี้ก็เทียบเท่าพวกขันพวกอะไรนะครับ ที่เป็นทองเหลืองนะครับ อันนี้นะ เมตรกว่าๆครับ โอเค หายคาใจครับ วันนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากนะครับ มีอะไรก็กิ้งกลางมานะครับ Messenger มานะฮะสอบถามกันได้ วันนี้ลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ